สวัสดีครับท่านผู้ฟังขณะนี้เวลา 16:09 น.นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 รายการส่องเศรษฐกิจนะครับกระจายเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่น FM 97 เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 16 น.ถึง 17 น.นะครับสำหรับวันจันทร์นี้ดำเนินรายการโดยคุณอมรรัตน์ จรูญสมิทธิ์ผู้สื่อข่าวสายทำเนียบรัฐบาลและผมนายยศศิริ มิตรไพบูลย์ครับ <coughs> ท่านโทษนะฮะคุณอมรรัตน์บอกว่าจะขอเข้าเบรก2นะครับเบรกแรกนี่ก็คุยกับผมไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ตลาดหุ้นไทยนะครับกำลังวิ่งสนุกเลยนะฮะตลาดหุ้นไทย เดี๋ยว ต้องอัพข้อมูลแป๊บหนึ่งนะฮะตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูตลาด ดูกราฟก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ฟังสามารถไปรับฟังรับชมได้นะครับใน YouTube นะครับเข้าไป search คำว่าส่องเศรษฐกิจหรือไป search ชื่อผมก็ได้นะครับ อย่าลืมไปกด subscribe นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับผมพยายามจะเอาลิงก์ไปใส่ไว้ใน Facebook นะครับสำหรับหน้ารายการส่องเศรษฐกิจกับกลุ่มท่านผู้ฟังนะครับแต่ว่าบางทีก็ใส่ลิงก์ไม่ทันเหมือนกันนะ เพราะ ว่าเวลา ใส่ลิงก์เข้าไปใน Facebook นี่มันใช้เวลามากนะก็แปลกดีนะเดี๋ยวไปดูตลาดหุ้นก่อนดีกว่านะครับตลาดหุ้นวันนี้ <coughs> แย่ <laughs> เปิดตลาดในช่วงเวลา 9:58 น.นะครับตกลงไปอยู่ที่ 1,596.92 จุดก็คือทะลุ 1,600 ลงมานะฮะวันนี้ วิ่ง ก็มีสูงกว่า 1,600 นิดนึงนะแต่ว่าตกค่อนข้างเยอะนะ <coughs> ช่วง 10:10 น.นี้ไปทำจุดต่ำสุดของวันนะครับอยู่ที่ 1,590.55 จุดนะครับลบไป 22.43 จุดเลยนะฮะ ก็หลังจากนั้นก็ปรับตัวขึ้นไปนะฮะค่อนข้างแรงแต่ก็ยังอยู่ใต้น้ำลึกนะ <laughs> อยู่ต่ำกว่าอยู่ที่ 1,600 นะฮะจุด51 จุดนะฮะอันนี้เป็นจุดสูงช่วงเช้าแล้วก็ปรับตัวลดลงมาต่อเนื่องนะครับแต่ว่าช่วงตกไปช่วงแรกเนี่ยเป็นจุดต่ำสุดของวันแล้วนะครับแล้วก็ไปปิดตลาดนะครับที่ 1,596.64 จุดนะครับช่วงบ่ายเนี่ยพยายามปรับตัวสูงขึ้นมานะครับ ไปทำจุดสูงของช่วงบ่ายนะครับ 2-3 จุดนะครับคิดว่าจุดสูงสุดนี่ ช่วงประมาณ 15:24 น.นะครับเป็นจุดสูงสุดของวันจุดสูงสุดของวันนี้ลบ 10.32 จุดนะอยู่ที่ 1,602.66 จุดก็พยายามยืนเหนือ 1,600 นะครับ เสร็จแล้วก็ปรับตัวลดลงมานะครับแต่ตอนนี้ก็ยังยืนเหนือ 1,600 ได้นิดนึงนะอยู่ที่ 1,600.41 จุดนะครับยังลบอยู่ 12.57 จุดนะครับลบไป 0.78% นะครับ มูลค่าการซื้อขาย <coughs> จนถึงขนาดนี้เนี่ย 72,378 ล้านบาทนะครับก็นับว่าไม่ได้เยอะมากก็เยอะกว่าปกติสมัยก่อนนะฮะแต่ว่าสำหรับช่วงระยะเวลานี้เนี่ย เข้ารายการเรานี่ประมาณ 80,000 ล้านนะตอนนี้ 72,000 ล้านก็ไม่น่าจะถึงแสนล้านนะครับหุ้นก็ปรับตัวลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตอนนี้ก็ตีคืนขึ้นมาได้ค่อนข้างดีตอนนี้ลบ 13.07 จุดนะครับ ทะลุ 1,600 ไปอีกรอบหนึ่งอยู่ที่ 1,599.91 จุดนะครับ ให้ดูตลาดนิดนึง <laughs> ภาพตลาดนะครับก็ ปรับตัวลดลงกันในกรอบกว้างนะครับเดี๋ยวไปดูตลาดหุ้นในต่างประเทศนิดนึงนะครับ ตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับ ดัชนีดาวโจนส์นะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาวันศุกร์นะไม่ใช่ค่ำคืนในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับลบไป 1.58% เลยนะครับอยู่ที่ 33,290 จุดนะครับส่วน S&P 500 นะครับลบไป 1.31% ลบหนักทั้งคู่นะครับอยู่ที่ 4,166 จุดนะครับส่วน NASDAQ ลบไป 0.92% ไม่ถึง 1% นะครับก็ดีกว่าเพื่อนนะครับอยู่ที่ 14,030 จุดนะครับ ตลาดยุโรปนะครับแดกเยอรมันเปิดตลาดมาบวกไป 0.21% นะครับฟุตซี่ร้อยของอังกฤษนะครับลบไป 0.16% CAC 40 ฝรั่งเศสนะครับลบไป 0.13% นะครับรัสเซล 2,000 ลบไปเยอะมากนะฮะอันนี้เป็นsmall cap ของตลาด Wall Street นะครับก็ ลบไป 2.17% เลยนะครับ แปลกนะครับเวเนซุเอลา <laughs> พุ่งขึ้นไป 3.29% ก็สวนคนอื่นเขาแล้วก็แกว่งตัวค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับเวเนซุเอลายุโรปเปิดมาก็บวกบวกลบลบนะครับ ส่วนใหญ่ลบเนาะ <coughs> แต่ว่าไม่มากเรื่อยๆนะครับมีกรีกลบเยอะ 1.08% นะครับเดี๋ยวไปดูเอเชียแปซิฟิกนะครับออสเตรเลีย ASX 200 ลบไป 1.81% นะครับนิวซีแลนด์ NZX 50 Gross นะครับลบไป 0.42% จีนนะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตบวกได้ 0.12% ส่วน CSI 300 Blue Chip ลบนะฮะ 0.24% ฮั่งเส็งฮ่องกงลบไป 1.08% นะครับส่วนอินโดนีเซียนะครับจาการ์ตาคอมโพสิตลบไป 0.18% เซ็นเซ็กของอินเดียบวกได้ 0.22% ญี่ปุ่นนะฮะแดงแจ๋เลยนะครับนิเคอิ225 ลบไป 3.29% นะนานๆเห็น 3% ทีนะครับสำหรับนิเคอิ โทปิกลบไป 2.42% ลบหนักทั้งคู่นะครับมาเลเซีย KLCI ลบไป 1.11% นะครับส่วนฟิลิปปินส์คอมโพสิตลบไป 0.35% นะครับส่วน Straits Times สิงคโปร์นะครับลบไป 0.88% คอสปีเกาหลีใต้นะครับ ลบไป 0.83% KOSDAQ ลบ 0.48% ไต้หวัน Weighted Index นะครับลบไป 1.48% นะครับตลาดหุ้นไทยยังคงอยู่นะครับปริมๆอยู่ที่ประมาณ 1,600 นะครับน่าจะมีแนวรับที่ 1,600 นะครับแต่ว่าไม่รู้จะรับอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวไปดู มีประชาสัมพันธ์นิดนึงไปดูประชาสัมพันธ์นะครับอันนี้ TMB ธนาชาติมารวมกันแล้วนะครับสร้างปรากฏการณ์ IPO ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กองทุนรวมของไทยเผยนักลงทุนนะครับให้ความสนใจ TTB Smart Port รูปแบบใหม่อย่างท่วมท้นนะครับ ยอดซื้อวันแรกพุ่ง 1,600 ล้านบาท สัปดาห์เดียวมียอดซื้อรวม 10,000 ล้านบาท ตั้งเป้าหมายสิ้นปี 30,000 ล้านบาท ตอบโจทย์การลงทุนสำหรับทุกคนภายใต้แนวคิดเรียบง่าย ด้วยการเลือกพอร์ตการลงทุนที่ง่ายและสะดวกเลือกได้ตามสไตล์ลูกค้าสบายใจนะครับ เพราะมีผู้เชี่ยวชาญดูแลใกล้ชิดโดย มีบริษัทบลจ.ธนชาติและอามุนดี้นะครับช่วยบริหารจัดการพอร์ตการลงทุน เพื่อให้ลูกค้าบรรลุเป้าหมายการลงทุนตามต้องการได้อย่างสบายใจนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกลงทุนผ่าน 5 พอร์ตได้ง่ายๆนะครับ ตามระดับความเสี่ยงที่เหมาะสม และมีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 31 สิงหาคมนะครับ โดยลูกค้าที่ลงทุน TTB Smart Port อย่างสม่ำเสมอทุกเดือนนะครับ อันนี้เป็น DCA Dollar Cost Average นะฮะ เป็นเวลา 12 เดือนขั้นต่ำ 1,000 บาทต่อเดือนในพอร์ตชุดเดียวกันจะได้รับหน่วยลงทุนพิเศษที่ลูกค้าลงทุนใน TTB Smart Port เสมือนโบนัสเข้าพอร์ตการลงทุนเพิ่มอีก 0.2% ทั้งนี้นะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ TMB ธนาชาติทุกสาขาหรือ TTB Investment Line นะครับ โทรศัพท์นะครับ 1428 กด number เป็น sharp นะฮะ 4 น่าจะกด number 4 แหละ ทุกวันหรือ sharp กับ 4 นะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทียกเว้นวันหยุดธนาคารนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ มีเครื่องมือการลงทุนใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมก่อนนะฮะ ภาพรวมนี้จากโตเกียวนะครับ บอกตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะครับ ตกลงขณะที่กระแสการเปลี่ยนท่าทีของเฟดส่งคลื่นสะท้อนนะครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรกระทรวงการคลังสหรัฐตกลง ก็อย่างที่เราทราบนะฮะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ผมก็ยังยืนอยู่เนาะหนึ่งเนี่ย พูดน้ำเสียงไม่ได้แข็งแกร่งนะของเฟดนะครับ จริงๆมันเป็นเรื่องของกราฟที่เขาเรียก dot plot นะครับ ก็คือ เป็นสมาชิกกรรมการเฟดนะครับที่ออกมาแล้วเขามีการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายในช่วงปลายปีเนี่ยว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็เอาการคาดการณ์ของทุกๆคนเนี่ยมากราฟมาพลอตเป็นกราฟจุด เสร็จแล้วเนี่ยแต่จริงๆจำนวนของ กรรมการของเฟดเนี่ยที่อยู่ใน คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือ FOMC เนี่ยที่คาดว่าอัตราดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้น นะ ทีนี้เนี่ย แต่ช่วงของการแถลงข่าวนะครับของประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลก็พูดออกมานะก็พยายามเหมือนกับเขาพยายามที่จะลดความรุนแรงของสถานการณ์ ก็บอกว่าไอ้กราฟเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเฟดจะทำอย่างนั้นนะแต่มันเป็นจริงๆมันเป็น ทัศนะของกรรมการแต่ละคนแต่ถ้าเผื่อตีความเนะก็ถ้ากรรมการแต่ละคนคิดว่าอย่างนั้นนะฮะมีทัศนะกรรมการแต่ละคนมีทัศนะอย่างนั้นเนี่ย มันก็หมายความว่า เวลาเขาลงคะแนนเสียงเนี่ย สมมุติว่าเขายืนทัศนะเดิมเนี่ย มันก็ผ่านแหละ ก็คือจะออกมาแบบนั้น แต่ว่าก็การตีความของนักวิเคราะห์ก็บอกว่าจริงๆแล้วมันมี leadership นะคือภาวะผู้นำในเฟดเนี่ย ว่ามีผลกับคนอื่นทีนี้เนี่ยแต่ละคนมีทัศนะอย่างนั้นหมายถึงแต่ละคนมีทัศนะว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสรุปแล้วก็คือ2ครั้งในปี 2023 นี่แหละนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีภาวะผู้นำ พูดง่ายๆผมคิดว่านะภาวะผู้นำเขาก็คืออาจจะเป็นประธานเฟดรองประธานเฟดกับเฟดนิวยอร์กเนี่ยนะครับซึ่ง เขาอาจจะมีอิทธิพลในการที่จะไปเปลี่ยนความคิดของคนอื่นๆนะฮะซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะเพราะว่าก็ไม่ได้หมายความว่า3คนนี้เขาจะมีทัศนะว่าไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเผื่อเขามีทัศนะว่ายังไม่ควรต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเขาอาจจะไปชักจูงคนอื่นให้เห็นตามได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้ dot plot มันยังไม่ได้ชี้อะไรนะฮะเขาพยายามจะอธิบายอย่างนั้นนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจำนวนมันมากเดี๋ยวมีรายละเอียดนะมันก็ทำให้มองว่าทิศทางแนวโน้มของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักซึ่งจริงๆเขาหนึ่งเนี่ยไม่น่าจะพูดเรื่องนี้ก่อนนะน่าจะพูดเรื่องการลด QE ก่อนแต่ว่าเมื่อคำนึงถึงอัตราเงินเฟ้อที่มันพุ่งขึ้นไปกระฉูดเนี่ย 3.4% เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นเงินเฟ้อที่เฟดใช้เพื่อที่จะมาวัดเป้าเงินเฟ้อของเฟดเนี่ยนะซึ่งตั้งไว้ที่ 2% แล้วมันขึ้นไป 3.4 นะฮะซึ่งที่ผ่านมาเฟดก็บอกว่าจะยอมนะให้สูงกว่าเป้าเป็นระยะเวลาหนึ่งเพื่อไป compensate ไป ทดแทนนะฮะเงินเฟ้อที่วิ่งคงตัวต่ำมาเป็นระยะเวลาหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามเนี่ย อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือว่าปี 2023 มันปีนี้มันเพิ่ง 2021 นะมันข้ามช็อตไปตั้งปีหนึ่งปีกว่า2ปีอะว่างั้นเถอะปีกว่าเนาะ ก็แต่ว่าตลาดเองเนี่ยมันมีกลไกอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตลาดส่วนที่มันมีความอ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายแน่นอนที่สุดนะเขาก็ทำก่อนแหละเขาไม่ รอให้มันออกมาเป็นอย่างนั้นแล้วค่อยทำรอให้ออกมาเป็นอย่างนั้นแล้วค่อยทำให้มันจริงจังอะไรเรียบร้อยก่อนก็ขาดทุนอ่ะนะฮะ อย่างว่าเนาะก็ contrarian theory นะฮะคือจ่าฝูงได้กำไรอ่ะคือนั้นนอกจากนั้นถ้าเผื่อพิจารณาว่า ไปดูระดับ ของ ราคาหุ้นในตลาด Wall Street หรือดัชนีมันสูงมากอยู่แล้วอ่ะทุกอย่างมันสูงมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็น contrarian จริงๆนะคือ จ่าฝูงคนที่พลิกตัวแนวทางคนแรกเนี่ย นะฮะคนนั้นจะได้ประโยชน์มากที่สุดแต่คุณต้องเป็นจ่าฝูงจริงๆนะไม่ใช่คุณพลิกคนเดียวแล้วคนอื่นเขาไม่พลิกคุณก็ขายหมูอ่ะนะฮะไปดูนะครับดัชนีนิเคอิญี่ปุ่นนำหน้าการปรับตัวลดลงไปนะครับตรงไป 3.3% ในช่วงเช้านะครับต่ำกว่า 28,000 เป็นครั้งแรกในรอบ1เดือน นะครับ MSCI Asia Pacific นะครับนอกญี่ปุ่นตกลงไป 1% ในช่วงต้นการค้านะครับ ไปดูอัตราผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปีกระทรวงการคลังสหรัฐตกไปสู่ระดับต่ำสุด นับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับที่ 1.4110% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตร 30 ปีนะครับตกลงไปต่ำถึง 1.9990% เป็นครั้งแรกในรอบมากกว่า 4 เดือนนะครับกราฟนะครับค่าความชันของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับซึ่งวัดโดยส่วนใหญ่เขาดูส่วนต่างระหว่างพันธบัตร 2 ปีและ 30 ปีมีความราบเรียบมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมา กลับไปเรื่องนี้อีกนะ ถ้ามันเรียบลงมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็ถ้ามันเรียบลงมาก็มันส่งสัญญาณว่า นะฮะนักลงทุนมองว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยมันน่าจะมี อะไรที่เป็นทิศทางขาลงว่างั้นเถอะในอนาคตที่จะเกิดขึ้นถ้าเผื่อมันพลิกตัวกลับหรือที่เรียกว่า invert yield curve นะฮะ คือแทนที่มันจะ ชันขึ้นไปเนี่ยมันราบลงมาแล้วมันเกิดติดลบเป็น negative เนี่ยนะฮะ <coughs> เขาหมายความว่านะฮะ มันจะเกิด ภาวะการถดถอยทางเศรษฐกิจในช่วงที่จะเกิดขึ้นต่อไปทีนี้เนี่ยเราลองมาคิดดูว่าจริงๆมันเศรษฐกิจมันถดถอยไปแล้วในปีที่ผ่านมาแล้วตอนนี้มันกำลังปรับตัวดีขึ้น นะฮะอันนี้เรามาวิเคราะห์นะผมวิเคราะห์เองแล้วกันนะฮะก็คือ เศรษฐกิจมันถล่มลงไปเนื่องจากเชื้อไวรัสในปีที่ผ่านมานะ เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรตั้งเยอะเช่นนะฮะราคาน้ำมันพุ่งกระฉูดนะฮะ เนื่องจากหลายประการนะครับสองเนี่ยการออกไปฉีดวัคซีนนะมันทำให้ระบบเศรษฐกิจกลับมาเปิดได้ อีกนะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เหมือนกับว่ากลไกเศรษฐกิจเนี่ยกลับจะเริ่มมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งสามเนี่ย นะฮะ มันมีที่เรียกว่า pent up demand หรือว่าอุปสงค์ที่มันถูกกดเอาไว้ คือจริงๆเหมือนกับอยากจะซื้อแต่ไม่ได้ซื้ออยากจะเที่ยวแต่ไม่ได้เที่ยวอยากจะออกไปกินข้าวแต่ไม่ได้ออกไปอยากจะไปสังสรรค์กินเหล้าตามบาร์ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยไปร้องเพลงไปคาราโอเกะไปผับอะไรไม่ได้ไปอันนี้เป็น pent up demand นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี เงินออมนะฮะที่สั่งสมเอาไว้เนี่ยสูงถึง 2.4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐในประเทศสหรัฐอเมริกาคิดว่ามันเป็นเหมือนกันทั่วโลกอ่ะมันก็มีเงินที่ไม่ได้ใช้อ่ะนะฮะเก็บเอาไว้ นะฮะซึ่งลักษณะนี้เนี่ยพอเศรษฐกิจกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมีการกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เนี่ย ลักษณะมันออกมาเหมือนที่เขาคาดเอาไว้เลยก็คือ การใช้จ่ายในช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการใช้จ่ายซื้อของทางอินเทอร์เน็ตอะไรซื้อของเข้าบ้านซื้อบ้านที่แบบมีสถานที่มีพื้นที่เยอะขึ้นเพื่อจะทำโฮมออฟฟิศมีการย้ายจากเมืองตัวเมือง inner city เนี่ยไปสู่ suburb นะฮะชานเมืองเพราะอะไรเพราะว่าต้องการพื้นที่มากขึ้นนะฮะ ตอนนี้เนี่ยพฤติกรรมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างการระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยมันเริ่มที่จะพลิกกลับไปเพราะว่า มันมีการออกไปฉีดวัคซีนมากขึ้นซึ่งในสหรัฐอเมริกานะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียเขาออกมาพูดว่าเมื่อฉีดวัคซีนเยอะๆแล้วเนี่ยในแคลิฟอร์เนียฉีดวัคซีนไปเยอะมากแล้วนะฮะเขาบอกว่าไม่ต้องรักษาระยะห่างทางสังคมไม่ต้องใส่หน้ากากอีก อันนั้นก็เป็นแนวความคิดของเขานะไม่ใช่ของประเทศไทยอย่างไรก็ตามเนี่ย ลักษณะเช่นนั้นเนี่ยมันทำให้เห็นว่าระบบเศรษฐกิจกลับมา เปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พฤติกรรมกลับไปสู่ภาวะปกติอีกครั้งหนึ่งนะฮะมันก็ทำให้นะครับไอ้อะไรต่างๆพฤติกรรมการซื้อของเนี่ยมันพลิกกลับมาจากที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ การซื้อของเนี่ยไปซื้อพวกสินค้ามากกว่านะฮะก็ซื้อพวกอะไรคอมพิวเตอร์ไปดูหนังออนไลน์พวกมันทำให้พวกกลุ่ม FAANG เนี่ยพุ่งขึ้นไปนะฮะหมายถึงว่ากลุ่มเทคโนโลยีอย่าง Google Amazon อะไรพวกนี้ Microsoft อะไรเงี้ยขึ้นไปนะฮะ Facebook นะฮะทีนี้เนี่ย พอมาถึงช่วงนี้เนี่ยพฤติกรรมน่าจะหมุนกลับมาซึ่งในทางปฏิบัติมันก็เกิดขึ้นจริงนะฮะก็คือจากการซื้อสินค้าเนี่ยกลับมาเป็นภาคบริการอีกครั้งหนึ่งนะฮะมีการท่องเที่ยวเริ่มมากขึ้นมีการออกไปจับจ่ายใช้สอยไปเดินทางมากขึ้นมีการ เดินทางทางอากาศนะฮะมีการออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านมากขึ้นนะฮะเริ่มมีการไป ท่องเที่ยวนะฮะไป vacation มากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น พฤติกรรมมันเริ่มจะกลับไป เหมือนกับช่วงของก่อนการระบาดของเชื้อไวรัสถึงแม้ว่าจะยังไม่เต็มที่ก็ตามทีนี้เนี่ยไอ้พฤติกรรมการพุ่งสูงขึ้นของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะมันจะเกิดขึ้นในช่วงที่เขาเรียกว่า transitory หรือส่งผ่านหรือเกิดขึ้นแป๊บเดียวจริงๆหรือเปล่าอย่างที่เฟดพูดอันนี้คงต้องดูต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเผื่อมันไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยนะฮะก็ จริงๆคนแรกที่ออกมาพูดคือคุณเจเน็ตเยเลนนะรัฐมนตรีคลังของสหรัฐเนี่ยพูดว่าบางทีอาจจะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะลดความร้อนแรงของระบบเศรษฐกิจนะฮะซึ่งพอพูดจบแกก็ออกมาแก้ นะฮะบอกว่าเฟดเนี่ยมี autonomous หรือมีเสรีในการกำหนดนโยบายการเงินนะครับแกบอกว่าคนแรกที่จะ พูดยอมรับถึงเสรีภาพของเฟดในการกำหนดนโยบายทางการเงินก็คือตัวแกเองนะฮะเพราะว่า ถึงแกเป็นรัฐมนตรีคลังตอนนี้นะคุณเจเน็ตเยเลนแต่ว่าแกไม่ได้อยู่เฟดแล้วนะแกจะออกมาพูดอย่างนั้นไม่ได้นะฮะยังไงก็ตามเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะประเด็นในเรื่องขึ้นดอกเบี้ยไม่ขึ้นดอกเบี้ยเป็นเรื่องสำคัญนะฮะแล้วก็ ท่าทีที่ส่งออกมาเฟดพูดเสมอมานะฮะบอกว่าหากจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินเนี่ยนะฮะจะมีการส่งสัญญาณชัดเจนล่วงหน้าเป็นระยะเวลานานนะเพราะฉะนั้นตลาดตีความนะฮะไอ้เรื่อง dot plot เนี่ยเป็นการส่งสัญญาณซึ่งเป็นเปล่าเป็นนะฮะแล้วนานไหมผมว่ามันก็นานนะถ้าเผื่อบอกว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย2ครั้งครั้งละ 0.25% ในปี 2023 เนี่ยมันตั้งปีกว่าปีนี้มันเพิ่ง 2021 ถ้าสมมุติขึ้น2ครั้งแล้วขึ้นไตรมาสแรกเนี่ย มันก็ปีกับอีก ปีกับอีกเกือบเท่าไหร่อ่ะ8 เดือนน่ะนะ อีกนานนะปีกว่าเนี่ยนะฮะแต่ก็ยังว่านะครับตลาด ไม่รอหรอกนะเขาทำก่อน นะครับ มีนักวิเคราะห์นะครับฝ่ายวิจัยบริษัท Pepperstone Market นะครับบริษัทโบรกเกอร์อัตราแลกเปลี่ยนในเมลเบิร์นออสเตรเลียนะครับนายคริสเวสตันเขียนในบทวิเคราะห์นะครับที่ส่งไปถึงลูกค้าบอกว่า เรื่องราวต่างๆในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นทิศทางเคลื่อนไหวแบบ one way ของเงินดอลลาร์สหรัฐคือไปทิศเดียวนะครับเคลื่อนที่อย่างราบเรียบผ่านทางตลาดหุ้นต่างๆก็คือส่งผลกระทบไปถึงตลาดหุ้นด้วยนะครับในขณะที่ ส่วนของหุ้นมูลค่า value stock นะครับถูกกระทบอย่างมากนะฮะมันดูเหมือนกับว่าความเจ็บปวดในเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายนั้นอยู่ที่การแข็งค่าเพิ่มเติมสำหรับเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงสูงขึ้นและค่าความชันกราฟอัตราผลตอบแทนพันธบัตรกระทรวงการคลังสหรัฐราบเรียบลงไปมากขึ้นในขณะที่ตลาดยังคงมองเห็นการเลิกขายแบบที่เรียกว่า reflation trade นะครับคือหมายถึงการค้าขายที่ระดับราคาสินทรัพย์สูงขึ้นเนื่องจากมาตรการกระตุ้นจากรัฐบาลนะครับ ระดับราคาหุ้นของธนาคารพาณิชย์ บริษัทพลังงานและบริษัทอื่นๆที่มีแนวโน้มที่จะมีความอ่อนไหวต่อความผันผวนของระบบเศรษฐกิจตกลงไปอย่างรุนแรงหลังจากการประชุมนโยบายการเงินของเฟดในวันพุธที่ผ่านมาเมื่อแบงก์ชาติอเมริกันนะครับ ออกมานะครับทำให้นักลงทุนเกิดความประหลาดใจด้วยการคาดการณ์ว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% 2 ครั้งในปีค.ศ. 2023 ท่ามกลางการพุ่งสูงขึ้นของเงินเฟ้อในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเร็วๆนี้ นอกจากนี้นะครับประธานเฟดเซนต์หลุยส์นายเจมส์บูลาร์ดนะครับเขาบอกว่าลาดเชื้อเพลิงให้กับการถล่มขายในวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยการออกมาพูดว่าการเปลี่ยนท่าทีไปสู่นโยบายเข้มงวดทางการเงินที่เร็วขึ้นนั้นเป็นการสนองตอบแบบธรรมชาติต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งในขณะที่เงินเฟ้อมีความเคลื่อนไหวเร็วกว่าความคาดหมายนะในขณะที่ประเทศกลับมาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา นะครับเจ้าหน้าที่ของเฟดนะครับ ที่หลายๆคนนะ 2-3 คนมีภารกิจที่จะออกมาพูดในสัปดาห์นี้รวมไปถึงประธานเฟดด้วยนายเจอโรมพาเวลนะครับจะไปแถลงต่อสภาคองเกรสในวันอังคารที่จะถึงนี้ นะครับดัชนี MSCI สำหรับตลาดหุ้นต่างๆทั่วโลกนะครับติดตามตลาดหุ้นในประเทศต่างๆทั้งหมด 45 ประเทศตกลงไป 0.2% ในวันจันทร์นี้นะครับเพิ่มการปรับตัวลดลงไปจากระดับ สูงทำสถิติระหว่างวันที่ทำไว้ในวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ดัชนีตลาดหุ้นล่วงหน้าของประเทศสหรัฐอเมริกาชี้ไปสู่การถล่มขายเพิ่มเติมในตลาด Wall Street เมื่อกลับมาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับตกลงไป 0.2% หลังจากที่มันตกลงไป 1.3% นะครับ อันนี้พูดถึงดัชนี S&P 500 ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์นะครับทองคำฟื้นตัวขึ้นมา 0.6% มาอยู่ที่ 1,773.12 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ในวันจันทร์นี้นะครับ กำลังหยุดการตกลงไป 6 วันติดต่อกัน แต่คงตัวอยู่ใกล้ระดับต่ำสุดตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานะครับ ถูกกดดันจากอัตราแลกเปลี่ยนที่แข็งค่าขึ้นของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ ถ้าดอลลาร์แข็งค่าทองคำก็ตกนะฮะระดับราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันในขณะที่ความเคลื่อนไหวในชั้นต้นถูกจำกัดจากการพูดของแหล่งข่าวต่างๆ กลุ่มประเทศโอเปกนะครับว่า กลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันคาดว่าจะมีการจำกัดการขยายตัวผลผลิตน้ำมันในประเทศสหรัฐอเมริกาในปีนี้ ถึงแม้ว่าระดับราคาน้ำมันจะปรับตัวสูงขึ้นก็ตามนะฮะไปดูราคาน้ำมันดิบดีกว่า น้ำมันดิบนะครับระหว่างวันนะครับในช่วงเวลา 16:17 น.นะครับน้ำมันดิบสหรัฐนะครับ NYMEX WTI ปรับตัวสูงขึ้นไป 0.50% 72 เหรียญแล้วนะครับ เพิ่มขึ้นไป 36 เซนต์นะครับ ในขณะที่ ICE Brent นะอันนี้เป็นราคาน้ำมันดิบอ้างอิงระหว่างประเทศ ระหว่างวันปรับตัวสูงขึ้นไป 0.49% นะครับ สูงขึ้นไป 36 เซนต์อยู่ที่ 73 เหรียญ 84 เซนต์ 70 กว่าต้นๆแล้วนะฮะทั้ง 2 อันนะครับ ซึ่ง WTI ก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ ไปดูเรื่องอื่นๆนะครับ บอกว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์สหรัฐคงตัวอยู่ใกล้ระดับสูงสุดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ หลังจากการโน้มเอียงไปทางด้านการเข้มงวดของเฟดพูดง่ายๆเนาะถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยมันก็ดึงดูดให้ กระแสสภาพคล่องไหลเข้าเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐมันก็ทำให้ดอลลาร์แข็ง อันนี้คือจริงๆยังไม่ได้ทำนะแต่ว่ามันแข็งไว้ก่อนอย่างที่ว่ากลไกตลาดนะเขาทำล่วงหน้าราคาน้ำมันขยับตัวสูงขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการเจรจานิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐกับอิหร่านในข้อตกลงนิวเคลียร์ว่าสหรัฐจะกลับไปข้อตกลงนิวเคลียร์ปี 2015 หรือไม่ แต่ว่ามันยังยืดเยื้อต่อไปนะครับ แต่ว่า เขาบอกว่าประเทศอิหร่านเนี่ย ตุนน้ำมันอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้ว <laughs> เตรียมขายนะ แล้ว <coughs> ก็มีนะ เป็นข่าวในนี้เขาบอกว่าอิหร่านเนี่ยเหมือนกับไปเช่า ที่เก็บน้ำมันอยู่ในประเทศจีนเยอะแยะไปหมด นะฮะซึ่ง <coughs> นอกจากนี้นะก็มีเรือบรรทุกน้ำมันนะฮะที่ไปจอดอยู่ท่าเรือสิงคโปร์บอกอยู่บริเวณน่านน้ำสิงคโปร์คือเตรียมพร้อมที่จะขายน้ำมันเรียบร้อยนะฮะถ้าเผื่อมีการยก เลิกมาตรการคว่ำบาตรอย่างไรก็ตามมีการ เลือกตั้งใหม่นะครับแล้วเขาบอกว่าผู้พิพากษาหัวแข็ง hardliner นะอิบราฮิมไรซีได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีของประเทศอิหร่านนะครับ นักการทูตสองคนพูดว่าคาดว่านะคือ คือคนนี้เขายังถูกมาตรการคว่ำบาตรรายบุคคลอยู่จากสหรัฐนะครับซึ่งทางอิหร่านบอกว่านะจะสรุปข้อตกลงนิวเคลียร์ได้ต้องยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อคนนี้ต่อคือเขาไปขึ้นเป็นประธานาธิบดีอ่ะนะฮะยังไงก็ตามเนี่ยก็คงต้องดูต่อไปแต่อิหร่านเตรียมพร้อมจะขายน้ำมันทีนี้เนี่ยกลุ่มโอเปกก็มองว่านะครับที่ผ่านมาเนี่ยคือราคาน้ำมันมันปรับตัวสูงขึ้นไปต่อเนื่องนะครับโอเปกบอกว่าการปรับเพิ่มอุปทานน้ำมันเนี่ยทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะถึงแม้ว่าอุปสงค์จะมีการเร่งตัวสูงขึ้นก็ตามนะฮะอันนี้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าเขาพิจารณาด้วยว่าความเป็นไปได้ว่าถ้าเผื่ออิหร่านจะได้รับการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรเนี่ยมันจะได้ไม่เกิดภาวะช็อกที่จะมีน้ำมันจำนวนมากจากอิหร่านเข้าสู่ตลาดหมดเวลาในช่วงเบรกแรกนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เบรก2ไปคุยกับคุณอมรรัตน์สักครู่ครับ
รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงาน Economics ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม และสนับสนุนโดย ดอกเบี้ยปีแรกเริ่มต้น 0.64%